สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดโปรเจกต์เพลงไม่ว่างของ OG-ANIC ที่น้องฟ้าใส cover กันนะครับ ก็ ไปอย่างเร็วๆเลยกัน อย่างเร็วๆเลยละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่มันเสร็จแล้วนะ ผมจะเปิดไฟล์ให้ดูนะครับ
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่างหรือว่าต้องให้ฉันอ้อนวอนช่วยกลับมาหา
โอเค มาเป็นไปเร็วๆ ตรงนี้เป็น2 track นะครับ 2 รอบร้อง2รอบ เดี๋ยวเราไปดู ไฟล์สดๆกันเลยดีกว่า มันจะเป็นเสียงสดๆนะครับ
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่างหรือว่าต้องให้ฉันอ้อนวอนช่วยกลับมาหา
เห็นได้ว่าผมอัด wave มาอัดเสียงมาคือ บางมากแล้วผมก็ค่อยมาเพิ่มคอมเพรสเซอร์นะครับ เป็นตัวนี้ตัวแรกนะครับ ผมก็ boost gain นะครับ พอ boost แล้วมันจะเป็นแบบนี้
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่างหรือว่าต้องให้ฉันอ้อนวอนช่วย
อันนี้ผมจะ boost แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น limiter limiter ก็ ช่วย
เวลากลางคืนไม่ค่อย
มันจะช่วยให้เสียงแบบว่า dynamic เรื่อง dynamic เสียงนะฮะลองดู
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่างหรือว่าต้อง
เห็น มันก็ช่วยในการ master นะครับ มันจะมี wave เสียงที่มันเด้งดึงเด้งดึง มันก็จะช่วยลดลงมาได้นะครับ ตัวต่อไปผมใส่เป็น Sound Goodizer นะครับ ตัวนี้ก็
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่าง
เป็นอะไรอ่ะ เป็นฟิลเตอร์นะ เป็นฟิลเตอร์เสียงเนี้ยแบบให้มันดูแบบ แน่นๆขึ้นมานิดนึงเลยฮะอีกตัวนะครับ Auto Tune นะครับ ตัวนี้ผมก็จูนไป 15 นะครับ speed แล้วก็ใส่ความเป็น human ไป
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่างหรือว่าต้องให้ฉันอ้อนวอนช่วยกลับ
อันนี้เสร็จแล้วก็ผมก็จะ EQ นะครับ ตัวแรกผมก็จะ low cut นะครับ low cut ในย่านประมาณ เกือบ 200 นะครับ เสียงให้มันดูใสๆหน่อย แล้วก็ผมก็จะ boost เนี่ย ลดเสียงตรงย่าน 600 หน่อยอะไรเงี้ย มันแล้วแต่คนนะครับ ผมก็ boost เป็น wave อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ใส่ EQ เสียงมันจะเป็นแบบนี้
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่าง
โอเค พอเราใส่ EQ ปุ๊บ
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่าง
อันนี้พอเราก็ไม่ได้ใส่ reverb แล้วเสียงมันจะเป็นอย่างนี้
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่างหรือว่าต้องให้ฉันอ้อนวอนช่วยกลับมาหาได้หรือเปล่า
ทีนี้เราก็จะใส่ reverb นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น easy reverb นะครับ easy reverb ตัวนี้นะครับ time เป็น3 วินะครับ แล้วก็ dry อย่างนี้ก็เป็นเสียงนะครับ wet ก็เป็น echo อะไรเงี้ย ปรับไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะรู้สึกว่ามันดี เสียงก็จะอย่างนี้
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่างหรือว่าต้องให้ฉันอ่อนวอนช่วยกลับมาหาได้หรือเปล่าไม่ได้ว่างขนาดนั้น
โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนหากใครสงสัยว่า track ข้างล่างมันคืออะไรนะครับลองดู track ข้างล่างนี้ผมใช้น้องร้อง2รอบนะครับ9กับ10
ไม่มีเวลาขนาดนั้น
เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นเหมือน เอฟเฟกต์เสียงเนาะ
ทุกวิธีทาง
ตรงนี้วิถีทางตรงนี้ก็เหมือนกันผมใส่ลองสังเกตให้ดีนะครับแต่ผมเปิดปิดให้ ปิดเสียงดนตรีให้ฟัง
ทุกวิธีทางอยากได้เธอนั้นคืนมาแต่ว่าฉันไม่มีปัญญาเท่าไรที่เธอพูดก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ
ผมจะให้น้องย้ำคำนะครับ อันนี้ ลองฟังดี
วิธีทาง คืนมา เท่าไร
ครับ
เธอบอกว่าเธอจะไปพูดไม่ฟังเธอไม่เข้าใจไม่รู้จะทำยัง
ท่อนนี้ก็ใส่ตัวย้ำเหมือนกันนะครับ
อ้อนวอนใช่ไหมก็เธอไม่ยอมกันเลยแม้เจ็บช้ำก็อยากจะเธอและฉันก็ยังไม่เคยเธอไม่บอกให้กันบ้างเลย
อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเสียงสด อันนี้ผมจะเปิดเสียงสดให้ฟังอีกรอบนะครับ เป็นท่อนแรปก็ได้นะครับ
เธอบอกว่าเธอจะไปพูดไม่ฟังเธอไม่เข้าใจ ไม่รู้จะทำยังไง
อันนี้ mix แล้วนะครับ
และฉันก็ยังไม่เคยเธอไม่บอกให้กันบ้างเลย รักลวงหลอกที่เธอบอกกัน
โอเค ประมาณนี้นะครับ อยากให้เปิดโปรเจกต์ไฟล์ไหนก็บอกกันได้นะครับ อันนี้เก็บไว้นานแล้วครับ พอดีว่าจะลบไฟล์แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยว่า mix ยังไง ส่วนใหญ่แล้วการ mix นะครับให้ได้เสียงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการ mix 100% นะครับ อยู่ในการอัดนะครับ ว่า สภาพภูมิประเทศภูมิ <laughs> ประเทศอะไรสภาพห้องเราเป็นแบบไหนนะครับก็เราต้องควรจะทำให้มันดีออกมาตั้งแต่ตอนที่เราอัดเลย เราต้องคุมร้องเลยครับใครไม่ดูคลิปที่ผมคุมร้องก็ไปดูใน TikTok ได้นะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ